เคโซล่าเซลล์อำเภอหนองกี่ครับ วันนี้มาทดสอบชุดนอนนา 7,900 บาทนะครับ เตรียมส่งลูกค้าที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างดูนะครับ ตัวนี้เป็น solar box นะครับผม มีสวิตช์ไฟสำหรับแถมหลอดไฟไป2หลอดนะครับ หลอดไฟนะครับหลอดไฟ2หลอดขนาด9วัตต์ครับ12โวลต์9วัตต์ ติดชัดเจนครับ ตัวนี้เป็นแผง เป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด500วัตต์ครับผม ติดตั้งไปพร้อมเป็นในชุดนะครับทดสอบนะครับผม เราเปิดอินเวอร์เตอร์ มานะครับ สามารถรองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้300วัตต์ได้ครับผม ตัวนี้เป็นหินเจียนะครับ นี่นะครับ สว่านหินเจียทีวีพัดลมหลอดไฟ ใช้ได้หมดนะครับตรงนี้ทีวีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่เกิน300วัตต์ใช้ตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็แถมไปด้วยนะครับเป็นพัดลม12โวลต์ปรับได้2ระดับนะครับความแรง2ระดับ สามารถปรับทิศทางได้ครับตัวนี้แถมไปอยู่ในชุดนะครับ ข้างในนะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม อายุการใช้งานไม่ต่ำกว่า 3-5 ปีนะครับลิเธียม 25 แอมป์ครับผม ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตแท้ครับผม แผงใช้แผงขนาด100 วัตต์ครับผมแผงโมโน100 วัตต์ อันนี้ก็กำลังชาร์จไฟอยู่นะครับ ทั้งชุด 7,900 บาทนะครับประกอบไปด้วยหลอดไฟ2หลอด แผง หลอดไฟ2หลอดแล้วก็มีพัดลมให้เรียบร้อยนะครับผมอยู่ในชุด 7,900 บาทครับ สามารถผลิตไฟ 220 โวลต์ได้ครับสนใจติดต่อ ทีเค โซล่าเซลล์ 080-3433568 ขอบคุณมากครับ